พระคุณ หลวงปู่ พระศรีวรญาณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เจ้าคณะ พระสังฆาธิการมีท่านรองอำเภอทั้งสองท่านท่านเจ้าคณะตำบล ท่านเจ้าวาดท่านเลขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านนายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นายสฤษดิ์หน่อแก้ว ซึ่งเป็นนัก ศาสนาท่านหนึ่ง ท่านนายก ท่านผอ.ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านรองนายกตลอดทั้ง หน่วยงานราชการ ขอเจริญพรพ่อขาวแม่ขาว พ่อขาวมีสองเถ่า <laughs> เทพบุตรมีสองเถ่า นอกนั้นมีแต่เทวดาเท่านั้นเลย เพราะงั้น ทำไมสวรรค์ถึงมีเทวดามากกว่าเทวบุตร <laughs> อยู่ดูตรงนี้ก็รู้แล้วใช่ไหม วันนี้ เป็นการ เปิดงานปฏิบัติธรรม ที่สวนป่าแห่งนี้ การปฏิบัติธรรมนั้น เขาโยมเอามือลงเอามือลงธรรมดา นั่งฟังนิดหน่อย ขอพูดนิดหน่อยอาจจะไม่ยาวเกินไปนัก เวลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ วันนี้ถ้าพูดถึงธุระในทางพระพุทธศาสนา เรื่องพระจักขุบาล เรื่องพระจักขุบาล เป็นผู้บวชในภายแก่ ก็เลยเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ธุระในพระศาสนานี้มีเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าธุระในพระศาสนานี้มีสองอย่าง หนึ่ง คันธธุระ สองวิปัสสนาธุระ คันธธุระเป็นอย่างไรมีคำอธิบายไว้ในธรรมบทไว้ว่า คันธธุระนั้นก็หมายศึกษาเราเรียน คัมภีร์ต่างๆตั้งแต่พระไตรปิฎก หมดเลย สุตตไคยะ บอกหมดเลยเสร็จแล้วก็จบพระไตรปิฎกพูดง่ายๆแล้วก็บอกกล่าว จบ ถ้าในประเทศไทยแล้วก็โน่น จบพระไตรปิฎกท่องพระไตรปิฎกจบ เรียน ปริญญาธรรม9ประโยคเหมือนหลวงปู่พระศรีวรญาณ เป็นนักศึกษาปริญญาธรรม9ประโยคและเป็นนักปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้น ปริยัติปฏิบัติ แล้วก็มีปฏิเวทมี3อย่าง อันที่สองวิปัสสนาธุระ คืออะไร วิปัสสนาธุระก็หมายถึง การพิจารณา สังขารร่างกาย อัตโนขยวยังปัตตเปตวะ เริ่มตั้งซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไป ในอัตภาพของตน ในอัตภาพ เริ่มตั้งความสิ้นไปเสื่อมไปในอัตภาพ นี่สอนวิปัสสนางั้นนะ ดูตรงไหนเริ่มตั้งตรงไหน พิจารณาสังขารร่างกายตนเอง อาการ32นี่แหละ พระจักขุบาล ท่านก็เลยว่า ก้าวกับผมข้าพระพุทธองค์ข้าพระพุทธเจ้านั้นน่ะบวชภายแก่ ก็จะเอาวิปัสสนาธุระไม่เรียนคันถธุระ ก็เลยนำพระภิกษุไปปฏิบัติธรรมในป่า พอไปถึงป่าแล้วเหมือนกับวัดป่าแล้วนี่แหละก็เลยคุยกันว่า ทุกท่าน จะ ปฏิบัติอย่างไง ใครจะปฏิบัติกี่อิริยาบถ ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าพวกกับผมก็จะปฏิบัติ สี่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนว่างั้น ส่วนพระจักขุบาลนั้นท่านกล่าวว่าผมจะปฏิบัติสามอิริยาบถ แม่ออกมีใครบ้างปฏิบัติสามอิริยาบถบ้าง ยืนเดินนั่งแต่ไม่นอน แต่ไม่นอนเลย แม่ออกใครจะสู้ไหม ไม่นอนเลยปฏิบัติอย่างเข้มงวด ยืนเดินนั่งแต่ไม่นอน ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นพอเดือนแรก รู้สึกว่าน้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลออกเพราะคนไม่ได้นอน น้ำตาไหล ภิกษุก็เลย บอกหมอมาเอายามาให้หยอด ท่านพระจักขุบาลก็สอนตัวเองว่า คุณจะรักษาตา หรือรักษาพระพุทธศาสนา ถ้านอน ถ้าหยอดมันต้องนอนหยอด มันถึงจะเข้าตาได้หยอดตานะ ถ้านั่งหยอด มันก็ไม่สะดวกเท่าที่ควรมันก็ไม่เข้าถึงตา แต่ไปหยอดทางจมูกก็เลย ตัดสินใจตัวเองว่า จะขอ รักษาพระพุทธศาสนาไม่รักษาตา ไม่หยอดตา ในที่สุด ตาก็บอดในขณะเดียวกันนั้น วันที่ตามองไม่เห็นนั้น กิเลสทั้งหลายก็ตัดขาดหมดเลยเป็นพระอรหันต์ พระจักรวาลเป็นพระอรหันต์ปฏิบัติอย่างโอกฤษเป็นพระอรหันต์เลยนี่คือ ฝ่ายปฏิบัติวิปัสสนาธุระนะ วิปัสสนาธุระ เพราะฉะนั้น โยมผู้หญิง หลายท่านก็ปฏิบัติธรรมได้ มีพระหุปุติกะเถรี มีโยมผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคนวัดคนวา พอคู่ชีวิตจากไปแล้ว มีลูก8 คน ลูกชาย4 คนลูกสาว4 คน พอพ่อจากไปแล้ว ลูกๆมีครอบครัวหมดแล้ว ลูกก็เลยคะยั้นคะยอให้คุณแม่แบ่งทรัพย์สมบัติให้ พวกลูกๆก็จะเลี้ยงแม่เองหรอกไม่เดือดร้อนหรอกพระนางว่า พอ แบ่งให้เสร็จสรรพแล้ว คุณแม่ ก็ถือกระต้าหมาก ไปหาลูกชายใหญ่ ลูกไผ่ใหญ่ก็ขมิดขแมมีคนเดียวนี่เหรอลูกชาย ลูกชายกลางลูกชายเล็กก็มีไม่ใช่เหรอ คุณยายก็ไปหาลูกชายกลาง ลูกสะใภ้ลูกชายกลางก็ เหน็บแนมอีกแหละ มีคนเดียวนี่เหลือลูกชาย ก็เลยไปหา ลูกชายคนเล็กลูกไผ่ เล็กก็ว่าอีก คุณยายก็ไม่รู้ไปหาลูกสาวใหญ่ ลูกเขยใหญ่ก็ว่าอีกนะ มีลูกสาวคนเดียวนี่เหรอ ยายก็ไปหาทั้ง8คนนั่นแหละ ในที่สุด ไม่มีใครเลี้ยงคนยายเลย กลัวจะคนยายกลัวจะลำบาก ทำไมต้องมาหาแต่ลูกเขยคนเล็กลูกชายใหญ่ไม่ไปหาเลย แกก็เลยรำคาญเอางี้ดีกว่า นางก็เลยเข้าไปหาพระพุทธเจ้า หม่อมฉันข้าพระองค์อยากจะบวชพระเจ้าค่ะ เอางั้นเหรอโยม จะบวชเหรอบวชเป็น ภิกษุณี นางก็เลยบวช พระพุทธเจ้าก็เลยส่งไปสำนักนางภิกษุณีบวชเป็นนางภิกษุณีนะ นางภิกษุณี คนแก่แล้ว แกก็เดินกรรมฐาน จับเสาศาลานี่แหละ จับเสาศาลาแล้วก็เดินรอบ กรรมฐาน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ พอไปถึงต้นไม้ ก็จับต้นไม้แล้วก็เดินรอบต้นไม้กรรมฐานในที่สุด ได้บรรลุพระอรหันต์ นางพหุโพธิกาเถรีบรรลุพระอรหันต์เลย เดินกรรมฐานจับต้นไม้เดินตรงมาได้เพราะอายุมากแล้ว นั่นคือการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานนะ นั่นคือหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนไว้สองประการ คือคันธธุระวิปัสสนาธุระ แต่ต้องมี เรียน วิปริยัติเรียนการฝึกฝนเรียนการปฏิบัติยังไงถึงจะถูกทำยังไงแบบไหนอะไรยังไง ต้องมีการสอบอารมณ์อะไรต่างๆหลายๆอย่างถ้ามาอย่างนั้น มันก็จะเป็นวิปลาสไป หลายหลายองค์ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเคยปฏิบัติธรรม องค์หนึ่งมาปรึกษาอาตมาว่า อาจารย์ สมัย ไปเข้ากรรมฐานด้วยกัน อาจารย์ ผมนั่งกรรมฐานคราวไหนนี่ตัวมันลอยไปเลย มันลอยไป ผมก็ดีใจสบายใจว่าผมได้ลอยแล้ว คุณได้ลอยจริงหรือเปล่าล่ะ ผมก็ไม่ได้ผมก็นั่งนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> มันไม่ใช่ลอยจริงนะ ข้ามพ้นตรงนี้ไปให้ได้ว่าตนเองนะไม่ได้ลอยนะ ไม่ได้ลอยก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันลอยไปเองหรอกก็ ตัดลอยออกให้หมด ว่างั้น มีไปเข้าปฏิบัติธรรม พระ200กว่ารูปวัดอาตมาสมัยอยู่โคราชไปปฏิบัติธรรม6ไป5รูป มีองค์หนึ่งรุ่นพี่อาตมานี่แหละ พอปฏิบัติธรรมได้ 4-5 วัน เกิดวิปลาสขึ้นมา กำลังนั่งกรรมฐานนี่แหละ ก็ประกาศไว้เลยล่ะข้าพเจ้าสำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าลอยมาหาพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าแล้ว วิปลาสออกมา ตกลง กรรมฐานทั้งหลายก็เลยออกกรรมฐาน ออกกรรมฐานแล้วก็ ตกลงว่าเอาไปกลับวัดข้าพเจ้าบรรลุแล้ว ยังเหลืออีก4รูปจะเป็นบรรลุเหมือนกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะว่าประกาศเลยอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐาน ก็ต้องระวังสติเหมือนกับท่านนายอำเภอพูดต้องมีสติควบคุมอารมณ์ให้มั่นคง ดูสติให้มั่นคงมีจิตมีสมาธิต้องมีปริยัติศึกษาว่าทำอย่างนั้นถูกไหมทำอย่างนี้ถูกไหม ถึงจะปฏิบัติถึงจะสำเร็จได้ถึงจะได้ถึงปฏิเวทได้ มี3อย่างคือปฏิบัติการศึกษาปฏิบัติคือนำธรรมะของพระเจ้ามาปฏิบัติปฏิเวท ก็คือบรรลุธรรมได้ พระอรหันต์ ยังไม่สิ้นสุด ผู้ใดปฏิบัติถึงที่สุดคนนั้นจะได้บรรลุธรรม บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แต่ก็ยาก ยากมากเลยทำไมล่ะเพราะเรามีกิเลสมากเหลือเกิน กิเลส 1,500 มอสนับแสดงว่า1,500ตัณหา108ความอยากนี่มี108อย่างในตัวเรา กิเลสมี1,500ในตัวเรา โอ้โหจะกำจัดยังไงถึงจะหมดให้ได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามฝึกฝนต่อไป ไม่ได้ ในภพนี้ภพหน้าก็ขอให้ได้ เพื่อจะ ขจัด สิ่งต่างๆไปให้หมดเลย หนึ่งมีศีล มีทานมีสมาธิ หลวงพ่อพูดเสมอว่า ให้มีศีลเป็นสะพาน เพื่อจะข้ามพ้นอบายภูมิไปให้ได้ ข้ามอบายมุขไปให้ได้ข้ามอบายภูมิอบายภูมิคือนรกเปรตและ สัตว์เดรัจฉานอสุรกายสี่อย่างนี้ เป็นอบายภูมิ ถ้ามีศีล ข้ามพ้นสี่อย่างไปได้เลย ถ้าขาดศีล ก็ตกไปในสี่ประการนี้ นั่นคือหลักพระพุทธศาสนาวางไว้งั้น ให้มีทานเป็นเสบียง ให้มีทานให้ทานกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ในใจให้ออกไปค่อยๆหายไป ค่อยหมดไปมี ให้ทานด้วยมีการให้ด้วย เพื่อกำจัดมัจฉริยะในตัวให้หมดไปได้ แล้วก็มีภาวนาเป็นตะเกียง ภาวนาทำให้เกิดแสงสว่างในจิตใจทำให้ใจโล่ง สบาย ไม่ขุ่นมัว ไม่หมกมุ่นในกองกิเลสทั้งหลาย ถ้าใครทำได้ คนนั้นก็จะมีความสุขในสมาธิในการภาวนานั้นๆนี่คือหลักพระพุทธศาสนาวางไว้อย่างนั้น เมื่อกี้โยมถวาย อโศกเสาอโศก เสาอโศกนั้น อยู่ในประเทศอินเดีย ศาสนาพุทธเรา โดยอาศัยเสาอโศกนี่แหละ ถูกไม่ยึดสถานที่ พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา ศาสนาหนึ่งเรียกว่าศาสนามหาวีระ ยังอยู่ใกล้ ใกล้ๆเมืองพาราณสีนั่นอยู่ใกล้ๆเลย เขาก็ตั้งมี อาคารมีอะไรหลักฐานนั่นนะ เขาจะยึดเอา ศาสนามหาวีระเขาจะยึดเอา สถานที่ปฐมเทศนานั้น แต่หลักฐานของเรานั้นมีเสาอโศกมีเสมาธรรมจักรเสาอโศกอยู่มีหลักฐานเป็นทางประวัติศาสตร์อยู่พระเจ้าอโศกทำไว้ก็เลยไม่ได้ยึด เขาก็ยังปักหลักอยู่ใกล้ๆนะ มีอาคารอยู่ใกล้ๆนั่น ใครที่ไปพระเดชพระคุณไปอินเดียหลวงปู่ ไปอินเดียตั้งหลายหน รู้เลยว่าเป็นยังไง นั่นคือ หลักฐานทางพุทธศาสนาประเทศอินเดีย เอาเสาอโศกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะ ทั้งที่ศาสนาอินเดียนั้นนับถือฮินดูนะ นับถือศาสนาพราหมณ์นะแต่ว่าเงินของอินเดียนั่น มีเสาอโศกนะ มีเสาอโศกอยู่ <laughs> มีเสาอโศกอยู่ในเงินอินเดียนะ เอาเสาอโศก ในศาสนาพุทธเรานั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ของเงินอินเดียนะ ของเงินอินเดียเท่าทุกวันนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเสาอโศก เสมาธรรมจักร เราทำมีเสมาธรรมจักรเสมาธรรมจักรก็คือ ธรรมจักรเป็นวงมี8อย่างก็เรียกว่า มรรคมีองค์8ที่เราศึกษาเราเรียนมาเราปฏิบัติมาหนึ่งสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะชอบสัมมา วาจาเจรจาชอบสัมมา กัมมันตะ ทำการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบ รวมแล้วพระพุทธเจ้าตรัสปัญญาขึ้นก่อนเลย ปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเรียกว่าปัญญา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเรียกว่าศีล ตัดปัญญาแล้วมาตัดศีล แล้วก็ไปสมาธิ คือสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาสติ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสามอย่างนั้นเป็นสมาธิ มีเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเราก็เลยกล่าวว่าศีลสมาธิปัญญาที่จริงต้องว่าปัญญาศีลแล้วก็สมาธิ แต่รวมความแล้ว ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองในธรรมจักรกวัตนสูตรนั้นในธรรมจักรพระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใหญ่มากเลย กว้างขวางโอ้ เศษอิฐเศษทรายเศษหิน ใหญ่มาก หลวงพ่อไป ดูมันจะ3 ปีแล้ว3 ครั้งแล้วนะ ไปสวดธรรมจักรก็นั่นแหละบริเวณนั้นนะ ไปสามหนแล้วไป ไหว้ สังเวชสถานเสสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแสดงปฐมเทศนานี่ไป3 หนแล้ว ใครอยากไปก็ ไปไหว้ ว่างั้นนะ มีใครไม่ออกเคยไปไหมมีคนเคยไปไหม ใครไปแล้วยกมือขึ้น ยังไม่ ฮะ ไม่เคยไปเจ มีโอกาสถ้ามีโอกาสก็ น่าจะไปนะ น่าจะไป สถานที่ มีโอกาสก็น่าจะไปไหว้ สถานที่ประสูติ อยู่ที่ประเทศเนปาล สถานที่ ตรัสรู้พุทธคยา นะ พุทธคยา ปรินิพพานก็ กุสินาราแล้วก็ปฐมเทศนาที่เมืองพาราณสี โดนมาธรรมดานะ ไปตะเวนอยู่นั่นแหละ เนี่ยคือประเทศอินเดีย ในโซนนี้ จะเป็นชาวไร่ชาวนาสัดส่วนมากโซนที่พระพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนั้นจะเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นส่วนมาก ไม่เหมือนโซนทาง ว่าเมืองหลวงเขา เมืองหลวงเก่า บอมเบย์ บอมเบย์นั่นเป็นเมืองหลวงเก่านั่นเขาเจริญกว่า แล้วก็เมืองใหม่เขานี่เขาก็เจริญเหมือนกัน นะเมืองใหม่เขาก็เจริญเหมือนกันเพราะฉะนั้น อินเดียเป็นประเทศกว้างใหญ่มหาศาล จังหวัดหนึ่ง จังหวัดพาราณสี มีประชากร200 ล้าน ของเฮาแต่ได้70 กว่าล้านแม่นบ่ จังหวัดเดียวเขานี่200 ล้าน <laughs> ใหญ่กว่าเฮาซ้ำใดจังหวัดเดียวเขาได้นี่ พาราณสีนั่นเพราะฉะนั้น ในวันนี้เป็นการเปิด งานปฏิบัติธรรมอาตมาภาพ ได้คุยศีลอัมพลน้อยให้ฟัง เพราะเวลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักจึงขอโอกาส พูดเพียง เล็กน้อย ยังมีรายการต่างๆที่จะตามมาอีกตอนเย็นก็ปฏิบัติธรรมอีก ผู้นั่งฟัง ก็จะปวดขานะ ปวดขา ก็ขออภัย ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามพระสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระศรีวรญาณ หลวงปู่เป็นประธานใหญ่ทุกปี มาทุกปี เพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนา ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ขอให้มีความสุขความเจริญได้เห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรลุธรรมในปัจจุบันและอนาคตกาลทุกท่านทุกคนเทอญ